สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามา รับชมในคลิปนี้นะครับ วันนี้พามาดู แมคโคร ตักหินลูกรังนะครับ กับอาจารย์โหน่งไก่เก่ง เก่งทุกตัวครับอาจารย์โหน่ง วันนี้ วิ่งลูกรังอีก1 วัน ไปแล้วไอ้หลงตัวแรง มีแต่คันแรงๆนะครับในนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว อาจารย์นงไก่เก่งเล่นสามช่าแล้วครับ เอาละฮามึง มึงก็เล่นในทุกขั้นคักเนาะฮามึง อาจารย์นงไก่เก่ง แกเป็นคนบ้าสามช่าครับเล่นทุกคัน จับคันไหนเล่นทุกคัน แม้กระทั่งรถไถก็ยังเล่นเลย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วไปพาไปดูข้างล่างกัน <laughs> เอาอีกเอาอีกเอาอีกสามซ่าอีกสามซ่าอีก เอาละเอาละ <laughs> เห็นว่าเสือกแล้วเสือกแล้วมึง เล่นทุกคันเล่นทุกคันครับ อาจารย์หนงไก่เก่ง วันนี้มาวิ่งลูกรัง ขุดลูกรังวิ่งลูกรังอีก1วันครับ ยังไม่รู้หน้างานไม่รู้ไปลงไหน น่าจะไปลงกุดชุม ไม่มั่นใจเหมือนกันเห็นว่าหน้างานอยู่กุดชุมก็มี ขุดลูกรังขุดสระ ให้เจ้าของครับ เจ้าของบอกว่าอยากได้สระ แต่อาจารย์โหน่งไก่เก่งไม่เคยขุดสระนะครับ แต่ก็ยังขุดได้ครับพอขุดได้ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไปขับรถก่อนบ๊ายบาย